ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ก่อนเริ่มเนื้อหาหลัก ผมในนามแอดมินช่อง อาร์ โอ Channel อยากจะกล่าวคำว่า ขอขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่อุตส่าห์สละเวลา เข้ามารับชมและกดติดตามให้กำลังใจกับทางช่องเพจบ้านๆตลอดปีที่ผ่านมา ผมจึงถือโอกาสนี้ขออวยพรให้ผู้ติดตามทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขใจด้วยลาภยศมีเงินมีทองมากมาย สุขใจด้วยการมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุยืนยาว และสุขใจที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆทั้งสิ้น ในส่วนคลิป อี พี ที่ สามสิบสอง จะเป็นการแบ่งปันแนวทางชุดหวยเต็ง สองตัวบน สองตัวล่างแบบมีลุ้นในงวดส่งท้ายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะมีชุดเลขสามตัวบนมาให้สองชุดได้แก่ชุดเลข สี่หกห้า และ หกศูนย์แปด ในส่วนชุดเลขสองตัวมีมาให้หกชุด ตามธรรมเนียมของผม จะคัดเลขยืนหลักสิบมาด้วย มาให้เลือกสองตัว มีเลขหนึ่งและเลขหก แถมจับคู่ประกบชุดมาให้เสร็จสรรพดูสบายตาชัดเจนจริงใจสุดๆ และในกรณี เอฟ ซี ท่านใดมีทุนจำกัด ต้องแบ่งไปตามเล่นแนวทางหวยของอาจารย์เพจอื่นต่างๆ ผมจึงขอแนะนำชุดเลข หกหนึ่ง หกห้า หนึ่งห้า และ ศูนย์แปด ให้ไว้เป็นตัวเลือก หยิบมาเล่นบางตัวก็ได้นะครับ ถ้าชอบ หรือสำหรับบางท่านชอบเลขหลักหนึ่งเป็นตัวยืน เห็นว่ามาบ่อย อาจพลิกล็อกมาปิดท้ายปลายปีก็ได้ ต้องมีชุดเลข หนึ่งห้า หนึ่งแปด และ หกหนึ่ง เขียนติดโพยหวยไว้จะได้อุ่นใจ ทั้งนี้ ชุดหวยที่นำมาแบ่งปันเผยแพร่อยู่ณขณะนี้ เป็นแค่แนวทางหวยเท่านั้น และที่สำคัญ ถ้าใครชื่นชอบแนวทางหวยที่ผมนำมาแบ่งปัน ช่วยกันกดติดตามให้ครบจำนวน หนึ่งร้อย ท่าน ภายในปีนี้ให้ด้วยครับ